สวัสดีครับอยู่แอดมินอุดนะครับวันนี้ เข้าห้องรอแล้วนะครับ คลังแสงมีอะไรวันนี้คลังแสงมี wa-2000 นะครับ ซึ่งเซิร์ฟอินโดได้มาเป็นถาวรเรียบร้อยแล้วแต่ประเทศไทยเราก็รู้นิสัยพวก จี เอ็ม กันดีนะครับ พวกผู้จัดการอะไรกันดีเราก็เลยเช่ามาหนึ่งวันนะครับ อันนั้นไม่ต้องสนใจ กดใส่โลกเออกดไปลุย สู้ สู้ กดแซ เราต้องรอนะครับนะเขากดแล้วเราก็ ใช้ที่ใช้นะครับเดี๋ยวก่อนก่อนเข้าระยะที่ใช้ก็ใช้เดิมเลย วิ่งไวเสียหายระยะไกลสี่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนกดมั่วครับ ก็ถ้าเล่นโง่โง่เงาเงาก็ขออภัยซึ่ง ไม่น่าจะเง่าขนาดนั้น นะครับ ใช้ยากเว้ย เสียงแม่งเป็นไงวะ โอ้ย เกรียนกว่า เอส วี ยู เยอะเลย นะครับ แป๊บนึงขอเปิดเสียงแป๊บนึง อุ้ย ตกใจ โอ้โหซึ่งแรงกว่านะฮะ ยิงหัวไปแล้ว อุ้ยบาเลต บาเลตก็ไม่กลัวครับ เพี้ยนดีครับปืนนี้บอกเลย อุ้ย โอ้โหไอ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูด ไม่ <laughs> รู้จะเอาคำไหนมาพูดจริง อ่าช่างมันช่างมันเอาใหม่เอาใหม่ นะครับซึ่งเป็นปืนถามว่าดีไหมถือว่าใช้ได้นะครับแต่เสียดายที่มันเป็น ปืนวันไม่ใช่ถาวรนะครับ นะครับซึ่งถือว่าแรงเลยแหละ นะจ๊ะ ไอไอหานี่มันเล่นแต่มีดนี่หว่า อุ้ย ไฟกันปะล่ะบาเลตอะ ฟาเลตบ้าไฟกันปะล่ะ <laughs> ไฟกันได้นะ โอ้ยไปไหนกันหมด โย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  มาสิโยโย่อุ้ยบาเลตบาเลต อุ้ยแรงเลยแหละ อุ้ย อุ้ยแรงเลยแหละ ยิงตัวนะตายนะครับยิงตัวตายนะครับ ยิงตัวตายนะครับ ดูครับยิงตัวตายนะครับ กระสุนก็ที่ใส่หัวกระสุน damage นะครับ นี่นะครับใช้หัวกระสุน damage ทั้งหมด อะไรที่บวก damage พี่ใช้นะครับอะไรไม่บวกไม่ใช้ โอ้ยอยู่ไหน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  ไปไหนแล้ววะ กระโดดเป็นลิงเป็นข้าง ตามไปฆ่าครับ งานของเราคือการตามไปฆ่าเป็นไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เพื่อนไล่ฟันไปแล้ว ช่างมันช่างมันนะครับ งานของเราคือการเก็บซาก อืมเดี๋ยว ขอลองให้ชัวร์นะครับ เนี่ยครับสองนัดไม่ตายต้องสามต้องเอ้ยหนึ่งนัดไม่ตายต้องสองนัดนะครับถ้าแบบไม่โดนจะจะ ดูนะจ๊ะ นี่โดนทั้งแขนทั้งตัวนะครับ มันทำให้อ่า ยังไงก็ ทั้งแขนทั้งตัวเท่ากับว่า damage สองรอบนะครับ เหมือนกับน้องโดน ชนสองทีอะครับ ก็เลยทำให้ damage แรง เดี๋ยวมีตัวอยู่บน เราใช้ความเกรียนของเราอันหล่อเหลา นะครับไม่ได้เล็งเลย สวัสดีชาวโลก ช่างมัน ยิงไป ไอ้สองเลี้ยวซ้าย เข้าช่องครับ เราก็หนีครับ หนีตามสภาพครับ อ้าวไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้ย อันนี้เลือดเอ่อเลือดของฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็น ร้อยหนึ่งนะครับถ้าเลือดร้อยสามสองอาจจะไม่ตาย จริงๆเพราะนี่เลือดร้อยหนึ่งมันตายอยู่แล้วล่ะครับ หาเลือดร้อยสามสองยิงให้ดู อุ้ยตกใจ ต้องขึ้นไปยิงอยู่ข้างบน อุ้ย ยิงมาเยอะแล้ว เราก็ มีแต่คนใช้ wa-2000 เอ่อเหมือนเรากำลังจะเจอ เจนยานทิพย์ไม่ใช่เจนยานทิพย์สิ เอ่อแถวบ้านเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราจะเจอ เจออะไรอ่ะ ไปไหนละ เอาไว้ก่อนละกัน อุ้ยหมวกแตกไม่ตาย ไม่ตายอ่ะหมวกแตกอ่ะไม่ตาย ถือว่าตรงเลยนะครับ ยิงแบบแป๊กแป๊กแป๊กคือแบบ เรายิงเนี่ยลิงในระยะที่แบบ แต่ถามว่าดีดไหมดีด ดีดครับดีดดีดดีด ช่างมันช่างมัน ไม่ได้เห็นไหมครับ นี่เลือดลอยไงแล้วล่ะร้อยสามสองจะเอาไปอยู่ได้ไง ปากัดไป เราเป็นมีมารยาทนะครับ เราหนีแบบมีมารยาทนะครับ <laughs> เผอิญเล่นมีดไม่เป็นนะฮะ โป๊ะ อุ๊ยไม่โดน ช่วงเวลาที่เหลือเราขอยังใช้ยังมีความสุขนะครับไม่ไม่มาเอาบาเลตดีกว่า โอ้ย ถามว่าดีไหมอ๋อไม่ดีเลย มันเบา พิมพ์ง่ายๆครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
Double kill.
มันยิงมานานไม่โดน โดนแย่งคืออะไรอ่ะ
Triple kill.
คืออะไรอ่ะ เนี่ยมีแค่นี้แหละครับปืนความแรงปืนมัน
Red team win.
นะขอบคุณครับไอ้เชี่ยนั้นโปรควยถอกกระลอกแพะ